ถ้าเลือกได้จะทำตรงนี้ ไปฟังคำตอบของคิมเบอร์ลี่ ถ้าเลือกศัลยกรรมได้หนึ่งอย่าง เธอจะทำตรงนี้ครับ ทำอะไรก็ถูกจับตามองและเป็นประเด็นตลอดจริงๆ สำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ และยิ่งนับวันยิ่งสวยยิ่งแซ่บขึ้นเป็นกอง เวลาโพสต์ภาพทีไรก็มีกระแสฮือฮาตลอด แถมตอนนี้หันมาใส่ใจตัวเอง ทั้งเรื่องรูปร่าง หุ่น ผิวพรรณต่างๆ ก็ทำให้ดูดีมีออร่า ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูสวยเป๊ะทุกมุมจนสาวๆหลายๆคนยังแอบอิจฉา ล่าสุดก็มีคลิปสัมภาษณ์เล็กๆ ว่าถ้าเลือกศัลยกรรมได้หนึ่งอย่าง สาวคิมจะทำอะไรตรงไหน งานนี้คำตอบที่ได้ทำเอาพีคสุดๆ เพราะเธอเลือกที่จะทำนม โดยให้เหตุผลว่าหลังจากที่ฟิตหนักจนกลับมาผอมเฟิร์มแล้ว นมก็ได้หายไปหมด แหมแซวตัวเองเล่นตัวเองแบบนี้ แต่ยังไงก็ยังสวยออร่าพุ่งถูกใจพี่หมากแน่นอนครับ